ดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มา เปิดคลิปกันครับนักเรียนเป็นคลิปติวท้องถิ่นเนาะท้องถิ่นภาคกแม้ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับเรียน แม้ว่าประกาศอย่างเป็นทางการมันยังไม่ออก แต่ในหลาย ๆ เรื่องเราสามารถเตรียมตัวล่วงหน้าได้ เพื่อว่าพอประกาศออกมาเราจะได้อ่านไปมากพอแล้ว เพราะถ้าจะไปอ่านตอนที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการมันอาจจะไม่ทันใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นครูจะเริ่มต้นให้นักเรียนเลย แล้วนักเรียนเตรียมอ่านเตรียมอะไรไว้มันจะทันเวลาโอเคนะครับ ปีนี้ภาค กท้องถิ่นเก็บไว้ได้ด้วย ดังนั้นเตรียมตัวให้ดีครับ เดี๋ยวครูจะช่วยวางแผนเนาะนักเรียนกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ของครูไว้จะได้รับการแจ้งเตือน และเวลาครูลงคลิปใหม่ๆ นักเรียนจะได้ ครูมีคลิปทุกอย่างทั้งการวางแผนการสอบ วางแผนการอ่าน แล้วก็คำแนะนำรวมถึงคลิปติวโอเคนะครับ ดังนั้นวันนี้ขอเริ่มต้นใน EP 1 ต้องบอกว่าครูใช้คำเดิมครับคำว่า Speed Up หลายๆ คนน่าจะชินเนาะ Speed Up กพผ่านไปแล้วครับ มาในวันนี้เป็น Speed Up เร่งเครื่องของภาค กท้องถิ่นกัน ซึ่งเรียนบอกครูและภาคขอภาคขอเดี๋ยวครูก็มาแนะนำเช่นกันโอเคนะครับ ไว้ติดตาม อันนี้เป็นภาค กก่อนเนาะ เริ่มต้นเป็นคลิปแรกนักเรียนควรมี เพราะว่าถ้ามีเราจะทันเพื่อน แต่ถ้าไม่มีนักเรียนอาจจะหาไม่ได้เลย หลังจากคลิปครูปล่อยออกไปโอเคไหมครับเริ่มต้น EP 1 กันเลยนะครับนักเรียน EP 1 เริ่มต้นที่เรื่องเล่าหนังสือในตำนาน ครูตั้งชื่อให้น่าสนใจ ซึ่งมันก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละ นักเรียนต้องทราบว่าหนังสือในตำนานเล่มนี้เคยออกสอบมาแล้วหลายครั้ง ครูระบุได้ด้วยว่าออกสอบที่ไหนบ้าง ออกสอบที่ไหน ท้องถิ่น ออกมาแล้วหลายครั้งออกเยอะด้วย สำนักงานกศนใช่ไหมครับ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มีแววว่าจะออกในวิทยาลัยชุมชนด้วย ดังนั้นนักเรียนควรเตรียมหนังสือเล่มนี้ไว้ แต่ใจเย็นๆ ก่อนเตรียมนักเรียนจะต้องฟังครูสอนก่อน จะได้รู้ว่าจะต้องอ่านอย่างไร หรือว่าเตรียมตัวอย่างไร โอเคนะครับ นักเรียนสังเกตครับสำนักงานกศนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมครับ มันเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ซึ่งชอบเอาหนังสือในตำนานมาออก ดังนั้น สถาบันวิทยาลัยชุมชนก็มีโอกาสแน่นอนที่จะเอาหนังสือเล่มนี้มาออกโอเคไหมครับ ส่วนท้องถิ่นไม่ต้องพูดถึงออกอยู่แล้ว โอเคนะครับ ซึ่งนักเรียนบอกถ้ามันไม่ออกตรงๆ มันไม่ออกตรงๆ มันจะออกแนวใกล้เคียงนักเรียนจะกาได้ และนอกจากนี้หนังสือในตำนานยังมีเนื้อหาที่ครบถ้วน แต่นักเรียนจะต้องอ่านแค่บางหัวข้อ ซึ่งจะอ่านทุกหัวข้อไม่ได้ มันเยอะเกินไป อ่านแค่บางหัวข้อ แล้วจะรู้ได้ไงว่าหัวข้อไหน ครูแนะนำอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง โอเคนะครับ มาติดตามกันครับ ค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆเริ่มต้น หนังสือในตำนานมันเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรก เคยออกในท้องถิ่น เคยออกในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เคยออกในสำนักงานกศนหลายข้อนักเรียนรู้เนาะยิ่งหลายข้อเนี้ยบางคนตกแค่ข้อ2ข้อถูกปะดังนั้นการออกหลายข้อเนี้ยมีลุ้นทำให้นักเรียนหลายคนได้สอบผ่านเลยนะครับมีคนสอบผ่านเพราะหนังสือในตำนานเยอะถ้าไม่เชื่อนักเรียนลองดูในกลุ่มครูได้ครับหรือใครฟังคลิปอยู่ครับจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมหรือมีคอมเมนต์สนับสนุนความคิดครูสามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้โอเคไหมครับบอกเพื่อนๆว่าหนังสือในตำนานมันดีแค่ไหนนั่นเป็นเรื่องจริง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครูไม่ได้ค่าโฆษณาถ้าครูได้ค่าโฆษณาครูคงรวยไปแล้วเพราะว่าครูรีวิวให้เขาหลายครั้งแล้วถูกไหมไม่ได้เข้าโฆษณาครูรีวิวตามจริงดังนั้นไม่เก็บค่าโฆษณาจากใครดังนั้นไม่มีใครยัดเงินใส่ปากครูเพื่อให้ครูพูดและครูไม่มีทางรับ ครูจะรีวิวเฉพาะสิ่งที่ครูคิดว่าใช่เฉยๆ ดังนั้นสบายใจได้ไม่มีการได้เงินโอเคไหมครับรีวิวแบบฟรีๆแต่รีวิวเพื่อลูกศิษย์ของครูโอเคนะครับชัดๆเนาะ มีนักเรียนหลายๆคนผ่านเพราะหนังสือเล่มนี้แหละครูคนนี้นะครับเป็นคนเรียกนักเรียนหลายๆคนในกลุ่มครูทราบอยู่แล้วอาจารย์ศักดิ์ชัยนี่แหละคนนี้อาจารย์ของเรียนเนี่ยศักดิ์ชัยเนี่ยพูดอยู่เนี่ยอาจารย์ศักดิ์ชัยเป็นคนตั้งชื่อว่าหนังสือเนี้ยมันเป็นหนังสือในตำนานเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยครูยังโอ้โหนักเรียนรู้อยู่แล้วอะสมัยครูยังละอ่อนน่ะมันมีจนถึงวันนี้ครูก็เลยเรียกว่าหนังสือในตำนานบางคนนักเรียนรู้อยู่แล้วบางคนสอบราชการมาตั้งนานมันก็มีมาตั้งแต่แรกจนทุกวันนี้และเป็นหนังสือที่ออกสอบ มาบ่อยๆดังนั้นคำว่าหนังสือในตำนานเพราะว่า มันมีมานานครูพูดแบบจริงใจเลยนะ นักเรียนสังเกตหนังสือในตำนานจะมีแค่คณิตกับภาษาไทยและเป็นภาษาไทยที่ล้ำลึกซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพราะว่าเป็นภาษาไทยสมัยยุคก่อนนู้นที่สมัยโน้นนักเรียนจินตนาการสมัยโน้นมีแค่การสอบครูสามารถบอกปีได้เลยนะครูจำได้หมด ก่อนปี57ก่อนปี57คนสอบกพเนี่ยจะสอบแค่วิชาคณิตกับไทย นักเรียนก็ดูครับหนังสือในตำนานมีความยาวนานแค่ไหน แล้วหนังสือในตำนานเนี้ยก็มีแค่คณิตกับไทย นักเรียนย้อนไปสิครับ แสดงว่าหนังสือเล่มนี้ <laughs> จริงๆแล้วถูกทำเรื่อยมาใช่ไหมครับเรียนก็คือตั้งแต่ก่อนปี57อ่ะพูดง่ายๆหรือว่าใช้โมเดลมาตั้งแต่ก่อนปี57แล้วเพราะว่ามีแค่2วิชาไงและหนังสือในตำนานก็ไม่ได้เคยเพิ่มวิชาเขายังทำเป็น2วิชาเป็นวิชาที่ทำให้คนได้จดจำหนังสือของเขาถูกไหมครับ ดังนั้นบางทีเราเรียกหนังสือในตำนานหนังสือในตำนานใช่ไหม <laughs> ไม่มีใครให้เครดิตครูเลยใช่ไหมครับแต่ไม่โกรธกันเข้าใจได้แต่หลายๆคนก็รู้แหละมาจากปากครูหนังสือในตำนานที่มาของมันคือครูเรียกมันว่าตำนานเพราะมันมานาน มันมีมานาน มันมีมานานตั้งแต่ก่อนปี57แล้ว เพราะว่านักเรียนจะสังเกตว่าหลังปี57จะมีอังกฤษเพิ่มขึ้นมา และตั้งแต่ปี63จะมี4วิชามีกฎหมายเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นมันเป็นระลอกของมันการที่หนังสือในตำนานมีแค่2วิชามันแสดงเหตุผลว่ามันมีมานานตั้งแต่กพยุคเก่านักเรียนฟังครูนะกพยุคเก่ามีคณิตกับไทยกพยุคกลางกพยุคเก่าคือก่อนปี57นักเรียนรู้อยู่แล้วล่ะใครสอบก่อนปี57ก็รู้ไม่ได้สอบอังกฤษถูกป่ะต่อไปตั้งแต่ปี57ถึงปี62สอบคณิตอังกฤษไทยมีอังกฤษแล้วเพราะว่าเราเข้าอาเซียน และหลังตั้งแต่ปี 63 ถึงวันนี้เป็นกพระบบใหม่ 4 วิชา เข้าใจครูพูดไหม ดังนั้นหนังสือในตำนานคือมันมีมานาน และหนังสือในตำนานนั้นยังออกข้อสอบอยู่เสมอ และออกข้อสอบในท้องถิ่นกศน.ภาคกต่างๆสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ พูดง่ายๆคือมันเป็นหนังสือที่ดีมาก ถูกไหมครับ ครูเลยตั้งชื่อว่าหนังสือในตำนาน ทุกคนน่าจะรู้เนาะ ดังนั้นรู้ที่มาของหนังสือในตำนานแล้วเนาะ ใครพูดถึงหนังสือในตำนานก็ให้นักเรียนนึกถึงครูบ้างใช่ไหม <laughs> ไม่มีเครดิตจากครูเลยใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรไม่โกรธกัน แต่เอาเป็นว่านักเรียนจะรู้เนาะที่มาที่ใหม่ต้นฉบับคำว่าหนังสือในตำนานครูเป็นคนพูดครับ โอเคไหมครับ ไม่ได้อ้างอิงจากใครด้วยนักเรียนรู้อยู่แก่ใจ คลิปก็ยังมีอยู่ทุกวันนี้ไม่เคยลบ คลิปเป็นสิ่งที่แสดงตัวตนว่าเราพูดจริงอยู่แล้วเนาะ หนังสือในตำนานถูกเรียกติดปากมาจนถึงทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นครับ การแนะนำหนังสือในตำนานของครูครูเริ่มต้นตั้งแต่ท้องถิ่น64ถูกปะ แล้วไปจัดหนักในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ65ถูกไหมครับ ซึ่งวางแผนการสอบนักเรียนจินตนาการสิครับ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นการสอบภาคขอที่มีคนสอบเป็นแสนคนอ่ะนักเรียนจินตนาการนะแล้วคนดูคลิปครูไปเกือบ 60,000 50,000 70,000 แล้วอ่ะ เกิน 50% นะครับที่ดูคลิปครูโอเคไหมครับดังนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่า จำได้ไหมสปสทลูกศิษย์หลายคนก็บรรจุกันเยอะแยะก็จำคำพูดครูได้ดังนั้นจุดเริ่มต้นอ่ะมันมาจากท้องถิ่นและก็ตามด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการถูกไหม และจุดพีคหนักกว่านั้นคืออะไรครับจุดพีคหนักกว่านั้นคือครูทำให้หนังสือขาดตลาดไปแล้วถูกไหมครูทำให้หนังสือขาดตลาดไปแล้ว ถ้าครูได้รับค่าลิขสิทธิ์ในการรีวิวใช่ไหมครูคงรวยไปแล้วเนี่ยคิดดูหนังสือขายได้กี่เล่มล่ะจากการที่ครูพูดสิ่งนี้นักเรียนจินตนาการ 40,000 50,000 คนที่ฟังก็ไปซื้อทั้งนั้นอ่ะซื้อจนขาดตลาดถูกปะนักเรียนบางท่านมาบอกครูเองเลยครับนี่คือเรื่องจริง นักเรียนบางท่านบอกว่าไปร้านหนังสือ C1 พนักงานถามเลยว่าหนังสือที่อาจารย์ศักดิ์ชัยแนะนำมาใช่ไหม เขาก็ดูเหมือนกันคลิปแนะนำเนี่ยแล้วหมดไปแล้วปัจจุบันนี้นักเรียนครูบอกเลยยังหาซื้อได้อยู่ครับยังมีขายเดี๋ยวครูแนะนำโอเคนะนี่คือเรื่องเล่าสั้นๆไปต่อ มาดูครับนี่นะครับเนี่ยหลักฐาน 2 years ago 2 ปีที่แล้วครับ 50,000 วิวก็คือมีนักเรียนดูครูหลายคนอยู่ครับในการสอบท้องถิ่นถูกปะครูแนะนำครูบอกว่าอะไรครับหนังสือเล่มนี้เป็นอันดับหนึ่งของท้องถิ่นครับคลิปครูครับไปดูได้คลิปนี้ search ยังไงก็เจอครูใช่ไหม ครูแนะนำว่าหนังสือเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของการสอบท้องถิ่นเลยภาค กท้องถิ่นเลย จุดเด่นของเขาคือมิติสัมพันธ์เล่มอื่นไม่เขียนเล่มนี้เขียนดีมากมิติสัมพันธ์ ถูกปะอุปมาอุปไมยเด่นชัดมาก และตรงข้อสอบท้องถิ่น 100% เคยออกสอบมาแล้วหนักกว่านั้นคือเรายังมีเขาเรียกว่าอะไรครับยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนอกจากนักเรียนเตรียมท้องถิ่นนักเรียนยังเตรียมกพไปได้ในตัวหนังสือเล่มนี้ครับแต่แค่ต้องอ่านให้ถูกครูพูดอย่างนี้ชัดเจนไหม ต่อมาครูก็มาแนะนำแบบเต็มๆในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการดูคำพูดครูครับ ชัดเจนเนาะครูเขียนชัดเจนว่าหนังสือในตำนาน ครับ หนังสือในตำนานเล่มนี้ ถูกออกสอบในกศน.แล้วครูก็เดาว่ามีโอกาสสอบในอะไรครับในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการด้วยครูก็เลยมาแนะนำต่อนักเรียนดูครับคนดูจะเป็นแสนนะครับ 70,000 กว่าคนถือว่าเยอะนะ 70,000 วิวเนี่ยถือว่าเยอะและนักเรียนดูเล่นๆคนสอบเป็นแสนนะเกิน 50% ดูคลิปนี้โอเคไหมครับดังนั้นก็ไปสู้กันและมีนักเรียนหลายๆคน สอบติดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการแล้วได้บรรจุด้วยโอเคไหมครับใครอยู่ในกลุ่มสามารถคอมเมนต์บอกครูได้เนาะแสดงความยินดีร่วมกันเราเคยเจอประสบการณ์ด้วยกันพูดง่ายๆคือครูร่วมกับนักเรียนเราต่อสู้มาด้วยกันในหลายๆการสอบ ทั้งท้องถิ่นทั้งกพ.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการถูกไหมครับ แล้วอันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้พีคสุดๆเลยเนาะคนมาในกลุ่มครูเยอะมากครับเพราะว่าครูแจกตารางอ่านหนังสือสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่ง หลายๆคนเคยท้อและจะเลิกสอบไปแล้วเห็นปะ ความสู้มันมีอยู่จริงพอฟังคลิปนี้ครับนักเรียนไปสู้เพราะว่าครูแนะนำทั้งภาคกและภาคขถูกปะ นักเรียนไปสู้และหลายๆคนสอบผ่านและปัจจุบันนี้บรรจุเรียบร้อยแล้วครับรู้ๆกันอยู่ในกลุ่มครูครับ ใครคอมเมนต์บอกครูได้นะครับเนี่ยแสดงความยินดีร่วมกันเนาะเนี่ยครูก็แนะนำไว้แล้วเห็นไหม ดังนั้นนี่คือที่มาของหนังสือในตำนานและหนังสือในตำนานยังมีโอกาสออกสอบในสถาบันวิทยาลัยชุมชนมีโอกาสออกสอบในท้องถิ่นปีนี้โอเคไหมครับ และนักเรียนอ่านก็เป็นพื้นฐานของการสอบกพ.โอเคนะ ไม่มีอะไรเสียหายเนาะมาดูกันนะครับอันนี้คือหน้าปก ใครมีเล่มไหนก็บอกได้นักเรียนครับใครมีเล่มไหนไม่ต้องซื้อใหม่นะไม่ว่าจะหน้าปกแบบขาวๆแบบนี้นี่น่าจะรุ่นแรกแล้วเนี่ยรุ่นแรกๆครูเดาว่าเนี่ยรุ่นแรกๆรุ่นแรกหรือรุ่น2ไม่รู้อ่ะครูไม่กล้าพูดเนาะสองอันเนี้ยสลับกันเนี่ยรุ่นแรกๆรุ่น2จะหน้าตาแบบเนี้ย ใช่ไหม แล้วอันเนี้ยรุ่นใหม่ล่าสุดครูมีด้วยนะเดี๋ยวครูถ่ายโชว์ในกลุ่ม <laughs> อันนี้ใหม่ล่าสุด นักเรียนครับต่อให้นักเรียนซื้อเล่มไหนก็ถือว่าใช้ได้ทั้งหมดไม่ต้องไปซื้อใหม่ อ่ะครูเรียกเล่มนี้ว่า1 2 3แล้วกันนะ1 2 3ตามลำดับอะตามลำดับภาพ ไม่ว่านักเรียนจะมีเล่ม1เล่ม2เล่ม3ถ้ามีเล่มใดเล่มหนึ่งไม่ต้องซื้อ คือทางสำนักพิมพ์เขาไม่ได้เพิ่มเติมเนื้อหาอะไรหรอกเขาแค่เปลี่ยนหน้าปกให้ทันสมัยขึ้นนะพูดตามตรงเนื้อหาข้างในยังคงเดิมเขียนโดยอาจารย์อำนวยอาจารย์วินัยนะเขียนโดยอาจารย์วินัยกับอาจารย์จิรภาสเนี่ยครับครูชื่นชมครับเก่งมาก แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมอาจารย์ทั้งสองท่านเลิกเขียนหนังสือแล้วหมายถึงว่าเลิกเขียนหนังสือเกี่ยวกับพวกนี้แล้วมันก็เลยหนังสือในตำนานก็เลยหยุดชะงักกลายเป็นเล่มที่ก๊อปปี้ต่อๆกันมาเนาะแต่ก็ไม่เสียหายท่านได้เขียนหนังสือที่ดีไว้ให้เราใช้จนถึงวันนี้ครับ หนังสือในตำนานโอเคไหมครับ สักวันนักเรียนฟังครูนะครับครูย้ำอีกทีหนึ่งเนาะสักวันอาจจะมีหนังสือในตำนานของอาจารย์นักเรียนคนนี้นะครับสักวันเนาะแต่ครูยังไม่ได้มีเวลามากพอที่จะเขียนแต่ถ้าจะเขียนครูจะเขียนให้ดีมากๆเช่นที่อาจารย์สองท่านนี้ทำครับครูชื่นชมจนถึงทุกวันนี้โอเคนะครับ อนาคตอาจจะมีหนังสือของอาจารย์ของนักเรียนคนนี้ครับโอเคนะและไม่ต้องกลัวครับครูขายไม่แพงหรอก แต่นักเรียนไม่ต้องซื้อครูก็ได้เพราะครูไม่ได้โฆษณาถูกไหมครับ ครูก็ไปขายที่ร้านหนังสือทั่วไปโอเคนะครับ ตามอันนี้ทันครูปะไม่ว่านักเรียนจะมี1 2 3ยังไงก็แล้วแต่นักเรียนใช้ได้หมดไม่ต้องไปซื้อใหม่เนาะขอแค่สักเล่ม1ใน3เนี่ยอะไรก็ได้ เคลียร์นะแค่หน้าปกต่างเฉยๆมาดูจุดเด่นครับจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ครับเรียนจุดเด่นแรก ครูให้หมายเลข1อันดับ1คือเด่นสุด วิชาภาษาไทยไม่มีเล่มไหนเขียนได้ครบเท่านี้อีกแล้วครูย้ำหนังสือเล่มนี้เขียนครบทุกหัวข้อประโยคความรวนประโยคความซ้อนความบกพร่องของภาษาการเรียงประโยคการจับใจความสำคัญเห็นไหมครูจำได้หมดคำราชาศัพท์โอ้โหมีครบเห็นไหมครูพูดอีกครั้งละครูจำได้หมดอ่ะจับใจความสำคัญเรียงประโยคถูกไหมครับคำผิดคำถูกคำคู่คำตรงข้ามคำเหมือน จับใจความสำคัญ โหเยอะแยะ คำราชาศัพท์เห็นไหมครับ มีทุกอย่างเล่มนี้มีทุกอย่างแต่ดูครับครูเน้นว่าทุกเรื่องใช่ไหม แต่ฟังครูดีๆครับ แต่ไม่ใช่นักเรียนอ่านดะอ่านแต่พื้นตะพือนักเรียนต้องอ่านให้ถูกหัวข้อ บางหัวข้อไม่ได้ออกสอบแล้วแต่ท่านอาจารย์เขาได้เขียนครอบคลุมแล้วไง นักเรียนครับอาจารย์เขาทำหนังสือมาดีแล้วแต่นักเรียนไม่ใช่อ่านตะพื้นตะพือไม่ใช่อ่านดะนักเรียนก็ต้องรู้ว่านักเรียนสอบหัวข้ออะไรก็ไปอ่านหัวข้อนั้นซึ่งถ้าไม่รู้ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวครูสอนว่าจะอ่านหัวข้ออะไรในแต่ละเรื่องของการสอบเนาะสรุปง่ายๆหนังสือเล่มนี้ภาษาไทยครบและไม่มีครบไปมากกว่านี้แล้วดังนั้นใครคิดจะ ติวภาษาไทยอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นหรอกครูพูดตรงที่สุดแล้วมาอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ได้ครบแล้วอ่านให้ตรงหัวข้อ อ่านให้ถูกหัวข้อเดี๋ยวครูบอกโอเคไหมครับ ต่อมาอุปมาอุปไมยครับเล่มนี้ถูกออกสอบในท้องถิ่นหลายข้อและก็สอบในกพอะไรก็แล้วแต่เนาะ สอบในภาคกสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการสอบในกศนและมีโอกาสออกในสำนักงาน วิทยาลัยชุมชนเนาะสถาบันวิทยาลัยชุมชนก็มีโอกาสออกสอบแต่นักเรียนต้องทราบว่าเนาะใครเคยดูครูสอนอุปมาอุปไมยบ้างนักเรียนต้องดูนะครับคือหนังสือเล่มนี้ครูชื่นชมเขียนดีมากแต่ในหลายๆครั้งนักเรียนก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้วก็แม้กรรมการเขาเอาจะแม้คณะกรรมการเขาจะเอาหนังสือเล่มนี้ไปออกข้อสอบหรือว่าเขาจะเอาไปดีไซน์ข้อสอบใหม่ นักเรียนก็ต้องทราบว่านักเรียนก็ต้องมีหลักคิดที่ชัดเจนเนาะลูกศรชี้ทิศอุปมาแล้วก็คิดด้วยเหตุด้วยผลถูกไหมครับถึงจะลงคำตอบโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนต้องเข้าใจว่าจริงๆคำตอบก็อยู่ที่คณะกรรมการด้วยแต่เราต้องพิจารณาคำตอบด้วยเหตุและผลเนาะประมาณนั้นเล่มนี้ครับ โอเคไหมครับ ว่าไว้เด่นเหมือนกัน ต่อมาคณิตศาสตร์มีหลากหลายมาก จุดเด่นของคณิตศาสตร์เล่มนี้คือคณิตศาสตร์ทั่วไป พวกเปอร์เซ็นต์พวกร้อยละอะไรพวกนี้คณิตศาสตร์ทั่วไปเนี่ยถูกออกในกศนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการท้องถิ่นโอ้ออกประจำกพ.ก็เคยเอาไปออกอะไรประมาณนี้ครับเขาเด่นเรื่องคณิตทั่วไปแต่คณิตที่เกี่ยวกับอนุกรมอะไรเงี้ยเขาก็มีแต่นักเรียนต้องระวังสิ่งที่ครูแนะนำตรงนี้อาจารย์เขาเขียนเพื่อให้ครอบคลุมการสอบหลายอย่างเนาะดังนั้นบางข้ออาจจะยากเกินไป ยากเกินไปสำหรับนักเรียนแต่ไม่ต้องตกใจก็มันยากเกินไปจริงๆมันไม่ได้ออกถูกไหมครับหรือบางข้อไม่ได้ออกสอบแล้วถูกปะและนอกจากนี้ในกพระบบใหม่เพราะว่าอาจารย์เขาเลิกเขียนแล้วเขาไม่ได้มานั่งอัปเดตแล้วเนาะแม้จะมีเกือบครบแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังขาดบางเรื่องในยุคใหม่อยู่ ครูพูดตรงที่สุดแล้ว ดังนั้นคำแนะนำจากครูเช่นสดมใช่ไหมมันเคยออกแต่เล่มนี้ก็ไม่ได้มีใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันสดมก็เลิกออกแล้วแต่มันก็มีบางเรื่องที่หนังสือเล่มนี้ไม่มี แต่ส่วนใหญ่นักเรียนเกิน 90% หนังสือเล่มนี้จะมีเกือบหมด ดังนั้นคำแนะนำคืออันดับแรก ไปหามาติดบ้านไว้1เล่ม นักเรียนใช้ภาคกอได้ทุกสนามย้ำไปซื้อไว้ ได้ใช้ทุกสนาม แต่ต้องเลือกหัวข้อที่ต้องอ่านอีกทีนึง ซึ่งครูจะมาแนะนำทั้งหมดไม่ต้องตกใจกดติดตามกด Subscribe ช่องครูไว้เดี๋ยวเจอกัน อันดับแรกต่อมานักเรียนไปซื้อไว้แล้วกด Subscribe ฟังคำแนะนำของครูใจเย็นๆนักเรียนจะได้ทุกอย่าง และหนักกว่านั้น ใครมีเล่มเดิมอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับเหมือนเดิมคอยบอกคอยรอครูแล้วกันว่าครูจะบอกให้อ่านหัวข้อไหนเนาะอันนี้เคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับ ต่อมา มาดูวิธีการซื้อหลายๆคนครูหนูจะซื้อที่ไหนนักเรียนเข้าไป Google ครับครูสอนเทคนิค แล้วนักเรียนพิมพ์ตามครูหนังสือภาคกสำนักพิมพ์ไฮเอ็ดพิมพ์ตามครูเนี่ยสั้นๆหนังสือภาคกไฮเอ็ด จากนั้นนักเรียนกด Image เนาะกดตรงเนี้ยกด Image กด ใช่ปะนักเรียนจะพบคลังหนังสือมากมายครับนักเรียนก็คลิกไปถามเขาไปอ่านไลน์ว่าหนังสือเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขามีวิธีการขายยังไงอะไรเงี้ยนักเรียนก็เข้าไปซื้อใช่ไหมมันมีหลายช่องทางเล่มนี้ดีมากๆครูพูดตรงที่สุดแล้วเนาะหน้าปกแบบไหนก็ได้ตามที่ครูแนะนำ3อันเนี้ย นักเรียนสังเกตมันจะมีคำว่าไฮเอ็ดเห็นปะหนังสือของไฮเอ็ดและจะต้องเป็นของอาจารย์วินัยด้วยนะอาจารย์วินัยกับอาจารย์จิรพาสครับ ตามนี้เนาะ วิธีแรกวิธีที่1คือ search ชื่อตามนี้ แล้วกด Image ตามนี้ ถูกไหมจะได้ภาพแล้วก็เลือกดูโอเคไหมครับ ต่อมาอีกวิธีหนึ่งนักเรียน search เหมือนเดิม แต่คราวนี้ นักเรียนไม่ต้องกด Image อะไรทั้งนั้นใช่ปะกดตรงนี้กดทั้งหมดกดตรงนี้ ครู อันนี้คือทั้งหมดเนาะครูลบออกกดทั้งหมดตรงนี้ ทั้งหมดคือเว็บไซต์ครับมันก็จะขึ้นมาคราวนี้นักเรียนก็ลองกดเข้าไปดูซิว่าที่ไหนมีขายบ้าง Shopee Lazada อะไรเงี้ยมีนักเรียนซื้อได้ครูการันตีครูลองเช็คแล้วมีโอเคไหมครับแม้บางครั้งมันจะเป็นเล่มเก่าไปหน่อยหรือบางครั้งมันจะเป็นเล่มยังไงก็แล้วแต่ก็ไปซื้อมาแล้วกันเนาะ สุดครูอยากให้ซื้อเป็นต้นฉบับเลยเนาะก็เป็นการสนับสนุนอาจารย์เป็นการเก็บไว้แบบเป็นที่ระลึกเนาะครูก็ยังมีอยู่ชื่นชมอาจารย์ทั้งสองท่านครับ ครูพูดขอบคุณที่สุดแล้วเนาะ จบแล้วเนาะคลิปนี้หวังว่า ทุกคนคงจะเข้าใจลึกซึ้งว่าเราจะต้องเตรียมหนังสืออย่างไรขั้นแรกเตรียมก่อนเลย ไปเตรียมก่อนนะเดี๋ยวพอครูรีวิวนี้จบปุ๊บครูการันตีหนังสือขาดตลาด <laughs> เตรียมก่อนนะรีบครับ ใครติดตามครูไว้เห็นไหม กดติดตามกด Subscribe ไว้นักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตของครูอ่ะครูลืมบอก ครั้งนี้ครูสอนท้องถิ่นครูแจกชีตเนาะแจกเอกสารการสอนทุกครั้งนะครับนักเรียนสามารถโหลดได้ที่ใต้คอมเมนต์ครูจะแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์ที่นักเรียนขอบคุณค่ะขอบคุณครับครูครับลองไปแสดงความคิดเห็นให้ครูหน่อยนักเรียนก็จะเห็นคอมเมนต์ครูไว้ด้านบนสุดเอกสารการสอนไม่ว่าจะเป็นคลิปติวต่างๆครูจะแปะเอกสารการสอนนักเรียนจะเรียนได้ง่ายขึ้นเนาะสัญญาก่อนหน้านี้ไม่ได้แจกเอกสารหลังจากนี้จะแจกโอเคไหมครับนอกจากนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์โอเคไหมครับหรือพิมพ์คอมเมนต์ให้ครูเนาะเป็นกำลังใจให้กันหรือถ้าโฆษณาขึ้นนักเรียนไม่ต้องกดข้ามก็ถือว่าช่วยครูจ่ายค่าไฟแล้วกันเนาะขำๆไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับเนี่ยสวัสดีครับ